จะบอกว่าดูดูตลอดเลยดูตั้งแต่ที่แบบกินเบอร์เกอร์
ดูตั้งแต่กิน จนตอนนี้ต่อยมวยแล้ว
กินไปเรื่อยๆเลย
จากจะหนูเป็นหมูตอน
เรียกว่าเรื่องนี้ค่ะเป็นโมเมนต์สุดประทับใจนะคะเพราะว่าเอวาปรวรรณค่ะเจอลูกหมีวันนาบีหมีนะคะอดีตภรรยาของเนท My Mate Nate ค่ะครั้งแรกพร้อมกับมีการทักทายแสดงความยินดีหลังจากที่ชกมวยชนะนะคะต้องบอกว่าคู่รักคู่นี้ค่ะเป็นคู่รักคู่ใหม่ป้ายแดงที่แบบว่าแฟนๆชื่นชอบกันมากเชียร์กันมากโอ้โหตั้งแต่ก่อนคบกันมาจนถึงคบกันนะคะสำหรับคู่รักยูทูบเบอร์ชื่อดังค่ะเนท My Mate Nate กับสาวเอวาปรวรรณนะคะที่ฝ่ายชายเขาก็ทำเซอร์ไพรส์ไปแบบยิ่งใหญ่อลังการด้วยการประกาศขอฝ่ายหญิงเป็นแฟนกลางเวทีมวยค่ะหลังจากที่เนทเองเนี่ยคว้าชัยชนะในศึก Idol Fight สามมาได้นะคะกระทั่งล่าสุดค่ะเรื่องราวของเอวาแล้วก็เนทเนี่ยถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าทั้งคู่มีการพบกับลูกหมีวันนาบีหมีนะคะยูทูบเบอร์สาวซึ่งลูกหมีเนี่ยเขาเป็นอดีตภรรยาของเนท My Mate Nate ค่ะก็เขาเองไปเข้าแข่งขันชกมวยในรายการ Idol Fight สามด้วยเหมือนกันลูกหมีเนี่ยก็ได้รับชัยชนะด้วยนะคะซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศค่ะในวันชกวันชกจริงของลูกหมีเนี่ยคือจะเป็นโมเมนต์ที่ประทับใจที่สุดก็คือเอวาแล้วก็เนทเนี่ยนะคะเข้ามาหาแสดงความยินดีกับลูกหมีด้านหลังเวทีแล้วก็ทั้งสามคนค่ะต่างพูดคุยทักทายด้วยบรรยากาศที่สดใสนะคะไปชมบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ดูตลอดเลยดูตั้งแต่ที่แบบกินเบอร์เกอร์
ดูตั้งแต่กิน จนตอนนี้ต่อยมวยแล้ว
กินไปเรื่อยๆเลย
จากจะหนูเป็นหมูตอนนี้เป็นหมี
ดีใจกับลูกหมีมากๆเพราะเห็นแบบว่าซ้อมแบบหนักมากเป็นแรงบันดาลใจให้แฟนคลับทุกคนที่ดูอยู่ให้ทำตาม
ได้ค่ะก็สำหรับใครที่กินเยอะๆก็มาหันออกกำลังกายนะเผื่อจะได้อะไรได้อะไรทองตัวทองไหนไหน เผื่อจะได้อะไรแบบนี้บ้างนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมคะคือเอวาเขาก็พูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจลูกหมีนะคะพร้อมบอกด้วยว่าติดตามผลงานอยู่ตลอดนะทางด้านเนทเองก็ยกนิ้วให้กับชัยชนะของลูกหมีด้วยทำเอาบรรดาแฟนคลับค่ะเห็นปุ๊บก็ชื่นชมในมิตรภาพดีๆที่ทั้งสามคนมีให้แก่กันด้วยนะคะ